สบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้กะบ่าวอึ่งเขยผู้ไทกะได้ออกมาหาเก็บหอยพี่น้องเอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มื้อนี้กะมาหาหอยเชอรี่พี่น้องเนาะ เพื่อสิเอาหอยเชอรี่ไปต้มกินพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ก็หลายๆ พี่น้อง ตอนนี้กะพากันเก็บหอยอยู่พี่น้องกับบ่าวเสิร์นเนาะ บ่าวเสิร์นอยู่พู้นพี่น้อง ให้เพิ่นไปหาอยู่พู้น กะเฮากะสิหาแต่เอาตัวหน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หลายหอยบ่อึดดอก เฮาสิหาหน่วยใหญ่ไปต้มเอาพี่น้อง หอยก็ได้ เฮากะสิคัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเนาะ เฮากะสิเก็บกองไว้กองไว้พี่น้องเอ้ย ข้าวกะงามๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวก็เริ่มถอกแล้วนี่ก็ได้ ข้าวกะผู้ ฮอดผู้พี่น้อง มีแต่ข้าวงามๆ พี่น้อง ถอกแล้วจักหน่อยกะอีกบ่เฮิงพี่น้อง ประมาณอยากเบิดเดือนนี่กะพอเกี่ยวแหละพี่น้องเนาะ กะมาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของชาวไฮ่ชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตามเถียงพี่น้อง กะสิหาลงเก็บหอยอีกพี่น้อง หอยหลายพี่น้องเอ้ย กะสิหาตัวหน่วยใหญ่ๆ แหละพี่น้องเอ้ย หาคัดเอาตัวหน่วยใหญ่มันพี่น้อง หน่วยน้อยเฮาก็บ่ได้เอาดอกพี่น้อง
โอ้ย หอยก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องนี่ ก็ถือว่ารุ่นจัมโบ้พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จัมโบ้หมูสับเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันมักอยู่ตามน้ำไหลพี่น้องเอ้ย น้ำไหลนี่มันมักอยู่คือหยังหอย
หอยเชอรี่นี่ อ๋อ ตัวมีตัวหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง สะออนเด้พี่น้องเอ้ย
ไปนำก็มีพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
เนาะ
น้อยๆก็พีนะพี่น้องเอ้ย น้อยๆบ่แม่นว่ามันบ่พีเด้ พีน้อยๆก็ได้ เฮาก็สิหาคัดเอาแต่หน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแถวนี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
จัมโบ้จัมโบ้เลย
เอ้า ตกช้ำ
ค่อยย่างได้พี่น้อง บ่ย่าง บ่ระวังบ่ได้ หอยปาก หอยคมๆ พี่น้อง โอ้ย หาหอยช่วงนี้ก็สิไคกว่าช่วงอัน ข้าวบ่ทันถอกพี่น้องเนาะ มันสิบ่ค่อย เขาเจ้าสิบ่ค่อยฉีดปุ๋ยปานใดเนาะ บัดเฮามาหาตอนช่วงข้าวถือพา ข้าวกำลังนะพี่น้อง พอดีกับ
ชาวบ้านเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ
เฮากะ
ไคกว่าที่ว่า เลาะมาทางพี้ก่อน โอ้ย
มันมาแถวนี้บ่อยากมีปานใดเด้อพี่น้อง ไปอยู่ในหาหลายพี่น้องหอย มาแถวนี้ผัดบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย หอยนะ มีแต่บ่อนมันมีเด้อพี่น้องเอ้ย มาแถวนี้บ่อยากมีเลย เบิดเลยพี่น้อง เนาะ เขาเนี่ยพี่น้อง เขาก็ได้ งามๆ ในปากท่อตัวนี้ มันสิเข้ามาเบิ่งในปากท่อตัวนี้เด้อพี่น้อง
ปากท่ออุโมงค์ตัวนี้เนาะ
ปากท่อตัวนี้ก็หลายเด้แต่เก่า
บอกว่ามันบ่มีเด้อพี่น้อง หอยมี นี่ นี่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย
สุดยอดพี่น้อง
โอ้ยหมุนเบิ่งนะปากท่อนี่นะ แต่กับปากท่อนี่มันหน่วยใหญ่อยู่เด้แต่เก่า โอ้ย โอ้โหพี่น้องเหยียบ อ๋อตัว อันตรายเลยนี่ โอ้ตัวพี่น้อง เขามาอยู่อุโมงค์พี่ได้พี่น้อง
หาหอยถ้าบ่มีแนวใส่พี่น้อง โอ้ยเนาะ หาเก็บหอย พากันหาเก็บหอยอันนั้นเชอรี่
โอ้ยหมู่หน้าตัวนี้
ฮะ น้าเจ้าไหน นี่ บ่ฮู้เนาะ อ่ะพี่น้องหลังจากเขาเก็บ หอยพ่อแล้วก็สิพากันเมื่อต้มกินแหละพี่น้องเลยบรรยากาศยามแลงพี่น้องเลย มื้อนี้ก็มากับบ่าวเซินมื้อนี้ มาหนาผู้บ่าวแนว บรรยากาศพี่น้องเลย โอ้ยโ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 ย หอยไว้ได้กระตาหนึ่งรถพี่น้อง กระตารถไว้ได้ เต็มเลยกระตารถจักร พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สบายดี